วิกฤตการณ์การสู้รบที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานในซูดานนะคะได้ส่งผลกระทบกับราคาอาหารในประเทศพุ่งสูงขึ้นกว่า 127% ข้อมูลจากโครงการอาหารโลกหรือว่า WFP ชี้ค่ะว่าราคาอาหารในซูดานเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นพุ่งสูงขึ้นมากเป็นผลมาจากวิกฤตการณ์ภายในประเทศที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานราคาเฉลี่ยของอาหารในหนึ่งมื้อเพิ่มขึ้นเป็น 1,016 ปอนด์ซูดานหรือว่าราว 62 บาทไทยนะคะเพิ่มขึ้น 11.89% จากเดือนก่อนหน้านี้และเพิ่มขึ้น 127.29% จากเดือนเดียวกันของปีที่แล้วราคาอาหารที่พุ่งสูงขึ้นเป็นผลมาจากวิกฤตการณ์ความขัดแย้งระหว่างกองทัพซูดานกับกลุ่มกองกำลัง RSF ที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ 15 เมษายนของปีที่แล้วและยังคงดำเนินมาจวบจนถึงปัจจุบันค่ะซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ยังคงโจมตีตอบโต้กันไปกันมาทั้งในกรุงคาร์ทูมแล้วก็พื้นที่ปริมณฑลไปจนถึงพื้นที่ตอนกลางและตะวันตกของประเทศอย่างล่าสุดเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะกองกำลัง RSF ได้ออกแถลงการระบุว่ากองทัพซูดานโจมตีทางอากาศถูกโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่งในกรุงคาร์ทูมขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่ากองกำลัง RSF โจมตีหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางตอนกลางของประเทศในวันเดียวกันจนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต1คนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนค่ะ